สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำตาดควันนะครับตำบลตาดควันอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปเที่ยวที่น้ำตกตาดควันนะครับผม ซึ่งน้ำตกตาดควันนะครับก็เป็นสายน้ำที่ไหลมารวมกันที่อ่างเก็บน้ำตาดควันแห่งนี้นะครับผม ซึ่งเป็นคลิปสางแค้นนะสางแค้นกว่า 2 ปีแล้วนะครับที่ผมเคยเดินทางไปน้ำตกตาดควันแต่ว่า ไปไม่ถึงนะเนื่องจาก GPS นะ GPS ให้เส้นทางลัดมานะครับ วันนี้ก็จะมาแก้แค้นอีกทีนะครับ สำหรับเส้นทางนะครับผม ใครที่จะมาน้ำตกตาดควันนะครับแนะนำให้ตั้ง GPS มาก่อนที่ โรงเรียนอนุบาลตาดควันนะครับไม่ว่าท่านจะมาจาก มุมไหนแห่งไหนก็ให้ท่านตั้ง GPS มาก่อนเลยนะครับผมที่โรงเรียนอนุบาลตาดควันนะครับพอมาถึงโรงเรียนอนุบาลตาดควันแล้วก็ให้ตั้งใหม่อีกทีว่าน้ำตกตาดควันนะครับผมถ้าท่านตั้ง GPS มาที่น้ำตกตาดควันโดยตรงนะมันจะให้เส้นทางแบบลัดเลาะเขามานะครับผมคิดว่ารถเก๋งน่าจะไม่ไหวนะเพราะว่าเป็นเส้นทางลูกรังนะครับผมโอเคนะ สวยงามเลยทีเดียวนะเห็นไหม อ่างเก็บน้ำตาดควันนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่านะ กับคลิปสางแค้น2 ปีที่เราตามหาน้ำตกตาดควัน เดินทางกันเลยพ่อแม่พี่น้อง อาหา โอ้ถนนเริ่มแคบแล้วครับ จะไปดูดิว่ามันสวยงามแค่ไหนนะก็เห็นแต่ในรูปนั่นแหละครับ วันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2566 นะ2 ปีที่แล้วแล้วนะครับที่ผมเดินทางมาน้ำตกตาดควันแต่มาไม่ถึงนะเนื่องจากว่า GPS เนี่ยมันให้เส้นทางลัดภูเขามานะครับผม ถ้ารถไอ้ วิบากก็น่าจะพอได้อยู่ แต่สำหรับใครที่ไม่ใช่รถวิบากที่เป็นรถออโต้ที่เป็น รถเก๋งเนี่ย โอ้ ผมไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำเพราะผมเคยถ่ายคลิปไว้แล้วในคลิป บ่อน้ำพุร้อน แม่จันนะครับมันรวมอยู่ในนั้นเลยนะมันเป็นเส้นทางฝุ่นนะ2 ปีให้หลัง กลับมา สางแค้นอีกครั้งอุ้ยวิว อยู่ตรงนี้เห็นวิว อ่างเก็บน้ำตาดควันเมื่อกี้เลยนะครับ สวยงามมากสวยงามมาก เอาละไปทางนี้เรื่อยๆเราพ่อแม่พี่น้องดูนี่มันจะ กี่โลนะเห็นใน GPS บอก4 โลนะครับ ก็คือตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ ไม่ว่าท่านจะมาจาก ที่ใดทิศใดแห่งใดหนใดนะให้ท่านตั้ง GPS ไว้ก่อนเลย โรงเรียนอนุบาลตาดควันนะครับ ให้ท่านตั้ง GPS แบบนี้มาก่อนเลยพอมาถึง โรงเรียนก็ให้ตั้งใหม่อีกทีว่า น้ำตกตาดควันนะครับมันจะพามาเส้นทางนี้นะครับ เข้าสู่ถนนลูกรังแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เข้าสู่ถนนลูกรังแล้ว ก็ถึงว่าแล้วเว้ย ทำไมชาวบ้านเขาไม่แนะนำเมื่อ2 ปีก่อน เพิ่งมาเห็นวันนี้แหละว่ามันเป็นทางลูกรัง โอ้โห นี่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ลำบากเลยนะเนี่ย โอ้สวนยางเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โห นี่คือขับลำบากมากนะพ่อแม่พี่น้องอุ้ยทางลง งามบอกพ่อแม่พี่น้องวิวหน้าร้อน <laughs> ไม่ค่อยสวยเลยเนาะ วิวหน้าร้อนนี่ไม่ค่อยสวยเลย อำเภอพญาเม็งรายนะครับ จังหวัดเชียงราย โอ้เส้นทางเป็นแบบนี้นี่หว่า ก็ถึงว่า ถ้าตั้ง GPS มาโดยตรงเนี่ย มันจะพาเข้าหมู่บ้านตาดควัน แล้วมันจะพาเลาะดอยอ่ะ เส้นทางเป็นแบบนี้เว้ย ดูแล้วก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนี่ย ก็น่าจะไป ออกหมู่บ้านได้อยู่มั้งขากลับอ่ะ น้องๆเนาะ ไม่แน่ใจ แต่ทางที่ดีกลับทางเดิมดีกว่า อ้าว นี่ไง มันต้องถึงแล้วแน่ๆครับ ป้ายบอกแล้วครับนี่ วนอุทยานน้ำตกตาดควัน อีก1 กิโลนะพ่อแม่พี่น้องนะ ไปลุยกันเลยเอาแล้วมือถือเริ่มทรยศแล้ว เริ่มเป็นจึกจึกจักจักแล้วแม่พี่น้อง
เข้ามาในสวนยาง
อุ้ยมันสวนยางชาวบ้านเขานี่หว่า เอาเดี๋ยวลากยาวไปถึงน้ำตกเลยเนาะ1 กิโล เอาทางลงเอา มัน ถ้าจับเบรกหน้าอย่างเดียวไม่น่าจะไหว โอ้เป็นแบบนี้เนอะ ทนดูเอาหน่อยนะครับทางเข้า ทนดูเอาหน่อยเนอะพ่อแม่พี่น้องเนอะทางเข้านะ มันสำคัญมากนะครับสำหรับทางเข้าอ่ะ ถ้าผมไม่ถ่ายทางเข้าก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาถามอีกนะว่าทางเข้ายากไหมเนี่ยดูเอาเองนะครับเนี่ย ของผมนี่มอไซค์ Honda Click นะครับ110 cc เนี่ยแหละ
ตอนนี้เรียกหมด
นั่นน่ะน่าจะดอยลูกหน้านั่นแหละที่เราจะต้องลัดมาถ้าเรามาตาม GPS อ่ะ โอ้โห เอาทนดูเอาหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องเนอะทางเข้านะฮะ ทางเข้า มันชี้มาทางนี้อีก1 กิโล โอ้
ไม่เป็นสวนยาง
โอ้โห สวนยางเยอะนี่หว่า ชาวบ้านแถวนี้เขาทำสวนยางเนาะ โอเคเดี๋ยวตัดไปที่น้ำตกเลยแล้วกันครับก็คงจะเป็นแบบนี้แล้วเนาะทางเข้า มาถึงแล้วครับที่วนอุทยาน น้ำตกตาดควัน มาจากเส้นทางนี้นะเมื่อกี้ มันก็มาสิ้นสุดที่น้ำตกตาดควันก็คือตรงนี้นะ ไอ้ GPS ไอ้ GPS มันน่าจะให้เส้นทางผมมาทางนี้นะเมื่อ2 ปีก่อนนะ มันต้องเส้นทางนี้แน่เลยที่ ทะลุหมู่บ้านตาดควันนะ ใช่ใช่แน่ๆเลย ก็ถึงว่าล่ะชาวบ้านเขาไม่แนะนำ ก็ขี่มาดุยๆขี่มาดุยๆจากทางโน้น ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายด้วย ไป เนี่ย ก็ตัดคลิป ทางถนนไปเมื่อแป๊บเดียวเอง ตัดคลิปตอนถ่ายไปแป๊บเดียวเองก็ถึงเลยนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับถ้ามาถึง วนอุทยานน้ำตกตาดควันเนาะ เอาปะพ่อแม่พี่น้อง ไปดูกันดีกว่า คลิปสางแค้นนะ
น้ำตกตาดควันอีก 300 เมตร
เนี่ยครับ น้ำตกตาดควัน อีก300 เมตรเองพ่อแม่พี่น้อง อ่ะไปดูกัน ตามข้อมูลบอกว่าเป็นน้ำตก ชั้นเดียวนะครับสูงประมาณ20 เมตรนะ ก็ไม่แน่ใจว่าสวยงามหรือเปล่านะครับเพราะยังไม่เคยมา เดินไปทางนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ตามที่ผมบอก เมื่อต้นคลิปนะครับ ผมย้ำอยู่เสมอว่าท่านใดก็ตามที่จะมาเที่ยวน้ำตกตาดควันนะครับ ให้ตั้ง GPS ไว้ที่โรงเรียนอนุบาลตาดควันนะครับ ให้ตั้ง GPS มาที่โรงเรียนอนุบาลตาดควันก่อน พอมาถึงโรงเรียนแล้วนะ ให้ตั้งอีกทีมาน้ำตกตาดควันนะครับ จะมาตามเส้นทางที่ผมถ่ายเมื่อกี้เลย คือมันมุ่งตรงสู่น้ำตกตาดควันเลย แล้วมันจะมีเลี้ยวขึ้นไปอีก พอมาถึงน้ำตกตาดควันเนี่ยมันจะมีขึ้นเนินไปอีก สงสัย เส้นทางนั้นนะผมสงสัยว่ามันจะต้องไปทะลุหมู่บ้านตาดควันแน่นอนนะ ตามที่ GPS ให้มาตอนแรกๆแน่นอน เพราะผมเคยพลาดละเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเคยพลาดละ ตั้ง GPS มาหาน้ำตกตาดควันโดยตรงเนี่ย มันให้เส้นทาง ลัดเลาะเขามา ไปดูกันพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้ทำคลิปนาน พูดไม่ค่อยถูก พูดผิดๆถูกๆพ่อแม่พี่น้องเข้าใจเอาเองนะ
หอมดอกอันเนี้ย
ก็เอาตามที่ผมบอกแล้วกันนะครับ วิธีที่จะมา โอ้เนี่ยเนาะ
อะไรนะ
ได้เห็นกว่าวันนี้แล้วว่ะ แหม ขับรถจากอำเภอฝางมา ไกลจี้หายเลย <laughs> เอามอไซค์มาด้วยเนี่ย ตอนนี้ เวลา เกือบบ่าย 3แล้ว
ขวาซ้าย
เนี่ยมันกวนตีนแบบเนี้ยพ่อแม่พี่น้องเวลาเราเจอทางแยกแบบเนี้ย มันทุกที่เลยนะแล้วไม่มีป้ายบอกด้วยว่ะ เอาไปทางเนี้ย ทางที่มีรั้วนี่แหละ ทุกสถานที่นะครับเวลาเจอทางแยกมันจะไม่มีป้ายบอกแบบเนี้ย
นี่ต้องเดา
ผมมาทางขวาดีกว่ามาตามรั้วเนี่ยแหละเนาะ ทางเมื่อกี้มัน ไม่มีรั้ว ไม่น่าจะมีคนเดินไป มันต้องเส้นทางเมื่อกี้แน่ๆที่ผมชี้ให้ดูนะที่ขึ้นเนินไปเมื่อกี้ ผมดูตาม GPS ละ เห็นมันมี คอนกรีต2เส้น อะไร
แล้วข้างบน
ไม่รู้มันไม่มีป้ายบอกก็เดาเอานะ
หรือว่าตรงนี้ ตรงไหน
ก็ไม่เคยมา ที่นี่ไม่มีสัญญาณมือถือนะครับบอกก่อน เดินเลาะตามสายน้ำ
300 เมตรซ้ายหรือขวา
เดินไปเรื่อยๆนะถ้ามันผิดก็ย้อนกลับไปเดินใหม่ก็น่าจะทางนี้มากกว่านะมันไม่มีป้ายบอกจะให้ทำไงอะ
ตรงนี้ก็มีน้ำ
ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่ทราบนะ มันไม่มีใครทำคลิปไว้อะ คนที่เขาทำคลิปเขาก็ถ่ายที่น้ำตกเลยนะ เนี่ยแหละมันถึงไม่เป็นที่รู้จักอะ ถ้ามันผิดก็ตัดออกซะ หรือไม่ต้องตัดก็ได้เผื่อคน ที่เขาดูได้ทราบเอาเองนะครับ ถ้าท่านตั้ง GPS มาที่อ่างเก็บน้ำตาดควัน มันก็จะให้เส้นทางท่าน มาทางหมู่บ้านตาดควันแล้วเอาลัดเขามาอยู่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องตั้ง GPS มาที่โรงเรียนอนุบาลตาดควันเท่านั้น มันใช่หรือเปล่าวะ มันน่าจะใช่อะเนาะ
มีซองขนมอยู่นะ
อะไรวะเจอทางแยกแล้วมันไม่มีป้ายบอกเนี่ย แล้วคนอื่นเขาที่ เขาไม่ทราบจะทำไงอ่ะผมเองก็ไม่ทราบ <laughs> ผมเองก็ไม่ทราบครับ300 เมตร ดูยาวๆพ่อแม่น้องๆดูยาวๆ พูดไว
ต้นไม้อย่างเดียว
ลิ้นพันกัน มันเสียเวลาอยู่ตอนที่ถ่ายเส้นทางเนี่ยแต่ ท่านผู้ชมนะครับ ท่านก็จะได้ทราบด้วยว่ามันเดินไปที่ไหนทางไหนนะ ไม่รู้จะพูดอะไรอะ พูดมากก็ รำคาญตัวเอง <laughs> เวลาไม่พูดกับเดดแอร์ น่าจะใช่ละ เราเดินมาตามสายน้ำนะครับน่าจะใช่แหละถ้าเดินไปทางเมื่อกี้นี่มันขึ้นเขาไปเรื่อยๆ ดูดิวะ จะสวยขนาดไหน คือผมมา2 ปีก่อนละมันอยู่ในคลิปทริปล่ม น้ำตกแห้งแล้วก็ พาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนแม่จันอะไรแบบเนี้ย อะไรแบบนั้นแหละผมเคยทำคลิปไว้ละ
ข้างหน้าไงค่ะ หรือว่าไม่ใช่
ไม่รู้มันบอก300 เมตรอ่ะ
มีศาลาพักด้วยเนี่ย
ก็น่าจะใช่แล้วมั้ง คือผมไม่ได้ทำคลิปนาน
บอกว่ามันคล้ายๆฟองน้ำไหลนี่เหรอน้ำตกตาดควัน
พูดติดๆขัดๆนะครับ อ๋อถึงแล้วเนาะ
เขียนไว้เนี่ย
ถึงแล้วแม่พี่น้อง
ใช่ไหม
ทำไมมันแรงยังวะ ตรงนี้มีน้ำอยู่นะ
เออ
ตรงเนี้ย
อืม
น้ำอยู่ก็น้ำตรงนี้แหละ ที่ไหลไป รวมกันที่ อ่างเก็บน้ำตาดควันเมื่อกี้
ไม่มีอย่างที่เป็นจ้อน
ถูกครับถูก อย่าบอกนะว่าตรงนั้น
น้ำตกตาดควัน
นี่ถึงแล้ว
ตรงไหนต่อ มาถึงแล้วเนี่ย
ถึงศาลามีป้ายเขียนบอกน้ำตกตาดควันอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงราย มี
ตรงไหนอีก
รถเทียบ
ว่ะ
อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ
เดินไปแหมปู๊น เดี๋ยวไปอีกละ
โอ้ โน่น เอ้ย มีนักท่องเที่ยวว่ะ
ไปอีก
เจอนักท่องเที่ยวเว้ย เจอนักท่องเที่ยวเว้ย นึกว่าไม่มีใครมาเที่ยว
ขอนำหน่อย
ไป ไป ไป
ไป โอ้
ตรงนี้เป็นโขดหินกว้างใหญ่ครับ
ใหญ่มาก
พาไปดูดิ
โอ้ นั่นไงเจอแล้ว เห็นลางๆ แล้ว
ดูดิ มีนักท่องเที่ยวอยู่สามสี่คน
โอ้ สวย
สวยบ่
Very good.
เฮ้ย ห้ามเสียงดัง อายชาวบ้านเขาบ้างดิ อะไรวะ เออ งามอยู่พ่อแม่พี่น้อง นักท่องเที่ยวเขาเงียบกันหมดอะ มาถึง very good ไป นำ
ใส่ให้
เออ
มันสวยมาก
อะไร ก็ถ่ายมาเงียบเงียบ ว่านักท่องเที่ยวเขามีสามสี่คน พอมาถึงเจอตะโกน very good เออ สวยจริงครับ สวยจริง ถึงแล้ว ถึงแล้วตรงนี้ เออ เฮ้ย สวยกว่าในภาพถ่าย Google Map อีกอะ เออ งามเนาะ นั่นละ ไปดูใกล้ๆ หน่อยดิ เอาเดินไปเลย เดินไปเลย อย่าหยุด คนเดินตามหลังมันเดินไม่ได้
สวยมาก
เออ โอ้ Amazing ดี เออ มีนักท่องเที่ยวอยู่เนาะ โอ้โห ลึกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ อยู่ตรงนี้ถ่าย อยู่ตรงนี้ถ่าย โอ้ นี่ งามอยู่ครับ งามอยู่ เออ คุ้มค่าอยู่เด้อ น้ำตกตาดควันครับ อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ก็อาจจะดูแห้งนิดนึง เพราะเดือนนี้มันเดือนมีนา หน้าร้อนพ่อแม่พี่น้อง หน้าร้อนได้ไปเห็นสายน้ำก็ทำให้สดชื่น เออ ตรงนี้เป็นโขดหิน เดี๋ยวอยู่ไกลๆ ถ่าย เดี๋ยวอยู่ไกลๆ ถ่าย มันไม่ได้มุมกล้อง ถอยออกมานิดนึง <laughs> เออ นี่ประมาณนี้นะพ่อแม่น้อง งามหลายอยู่ครับ เออ งามเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนน้ำน่าจะเยอะกว่านี้นะ เออ รอบข้างก็เป็นป่าหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ต้นไม้ต้นนี้สูงใหญ่ดีเนาะ ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ โอเคดูน้ำตก นั่นแหละที่อยากให้ดู คือน้ำตกตาดควัน อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงราย เล่นน้ำป่ะ มาเล่น <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับคือน้ำตกตาดควันนะ เป็นน้ำตกที่ผมอยากเห็นมา2 ปีแล้วนะฮะ เป็นยังไงสวยงามเลยทีเดียวนะพ่อแม่พี่น้องนะ สวยงามไม่แพ้น้ำตกอื่นๆเลยนะครับทีแรกว่าจะพาไปชมน้ำตกขุนกรอีกทีแต่ว่าน้ำตกขุนกร ผมเคยไปแล้วนะก็เลยไม่อยากไปมีแต่น้ำตกเนี่ยแหละที่ผมยังไม่เคยเห็นก็เลยพามานะครับถือว่าเป็นทริปสางแค้น2 ปีที่มาไม่ถึงได้สำเร็จนะฮะ สำหรับตอนนี้ก็ ขอตัว แช่น้ำก่อนแช่น้ำเล่นๆก่อนนะฮะผมถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เลยนะนักท่องเที่ยวเขามีนะไม่เปลี่ยวแน่นอนไม่เปลี่ยวนะ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้า